สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตากันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เสิร์ฟให้สำหรับชาวลัคนาหรือว่าราศีมังกรค่ะ ในเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมเดือนดวงชะตานะคะในเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นยังคงต้องย้ำกันอยู่เสมอนะคะว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังค่ะ รับชมเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ คนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดก็คือวันที่ 15 มกรานะคะ ถึงวันที่ 12 กุมภาแต่ถ้าเกิดใครรู้ลัคนาตัวเองอยากจะดูแบบลัคนาก็ดูได้เลยนะคะ อันนี้สบายใจนะเลือกแบบไหนเอาที่เราสะดวก มาเลือกไพ่กันสักหน่อยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 สำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ หรือว่าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ แม่นยำชัดเจนตรงใจก็สามารถนะคะที่จะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกันได้อ้าวไหนดูสิหน้าไพ่อ้าวดีนะ ตั้งแต่ใบแรกถือว่าเป็นเดือนที่มี นิมิตหมายอันดี เพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของตัวตนของเราเนี่ยสวยงามละนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะพี่มองว่าในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้เองเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแอคทีฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดีใจด้วยอ่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ค่ะไพ่ใบนี้มันจะเป็นตัวแทนของความสำเร็จ ฉะนั้นในเรื่องของการคิดหรือการวางแผนใดๆก็แล้วแต่เนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง มันมีโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นหรือว่าทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่ใจต้องการได้ อันนี้ก็ถือว่าชนะไปครึ่งนึงแล้วนะ คนเราเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรถ้าเกิดเรามี mindset อะของคำว่าชัยชนะอะปิ๊งมั่นใจว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ และเรื่องดีๆนะคะที่จะเป็นเรื่องแรกสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรคือเรื่องเงินค่ะ การเงินดีนะคะ หยิบจับอะไรได้เงินได้ทองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอยากจะหารายได้เพิ่มเติมช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตนะคะบางคนอาจจะทำแค่งานประจำหรือว่าบางคนอาจจะทำแค่แบบงานทั่วไปเหมือนที่เราเคยทำมาแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีในเรื่องของรายได้หลายหลายทางนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของสิ่งอื่นๆสิ่งใดๆที่จะทำให้การเงินดีขึ้นแต่เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะถ้าเกิดคุณยิ่งขยันยิ่งแอคทีฟยิ่งหาเงินเท่าไหร่มันมีโอกาสที่จะได้ตามนั้นแล้วก็ตำแหน่งปุตตะนะคะก็เกี่ยวกับในเรื่องของสมบัติฉะนั้นในเรื่องของความคิดความสามารถต่างๆคือไพ่ใบแรกเนี่ยตัวตนมันจะเป็นในเรื่องของความเชี่ยวชาญความถนัดฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะหาในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมไม่ต้องกังวลใจว่าจะต้องไปเรียนรู้จะต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากหรือเปล่าสิ่งที่ไพ่สะท้อนแล้วก็บอกออกมานะคะคุณ ให้เช็คตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเก่งด้านไหนหรือว่ามีความถนัดด้านไหนบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการทำขนม ทำอาหารแบบนี้ได้นะคะหรือบางคนนะชอบพูดเหมือนกับปิ๊งเนี่ย <laughs> ดวงเกิดมาคือขยันพูดมากชอบพูดมากแบบเนี้ยเราก็อาจจะเป็นในเรื่องของนายหน้าหรือใช้ในเรื่องของการสื่อสารวาทศิลป์ต่างๆให้ได้เงินก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการชอบในเรื่องของการเทรดการลงทุนต่างๆทำได้หมดเลยแต่สิ่งที่ไพ่นะคะย้ำแล้วก็บอกอยู่เสมอเลยว่าไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยควรที่จะทำคนเดียวไม่ควรที่จะทำสองคนไม่ควรที่จะมีหุ้นส่วนเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจะชอบในเรื่องของการทำงานโดยการที่ว่าตัวเรามีในเรื่องของอิสระความคิดนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักกับงานที่เราทำอยู่ฉะนั้นถ้าเกิดแยกในเรื่องของการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีอิสระตรงนั้นให้มากที่สุดนะคะคราวนี้มาดูในเรื่องของงานหลักที่เราทำกันอยู่กัน ตำแหน่งกัมมะนะคะงานค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของงานค่ะเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณเกือบประมาณสักวันที่20นะคะ เรียกได้ว่ามันแทบจะไม่มีเวลาหายใจเลยนะคะสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นมาก็คือในเรื่องของงานงอกงานแก้ไขงานทำอะไรซ้ำๆแล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของงานที่ต้องเจอผู้คนเนี่ยช่วงนี้ก็จะวุ่นวายเป็นพิเศษอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขยายเพิ่มเติมอ้าวขอดูนิดนึงนะกันนะคะต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะใบที่หยิบขยายเพิ่มเติมมันจะหมายถึงการทำผิดพลาดการทำงานซ้ำฉะนั้นอาจจะเหนื่อยค่ะหรือว่าเหนื่อยเลยสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวข้องกับเอกสารค่ะนะคะส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะคะผิดพลาดในเรื่องของงานผิดพลาดในเรื่องของการประสานงานหรือว่าการทำอะไรแล้วแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามดีลตามรอบนะคะที่เราแบบตั้งใจเอาไว้แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมปิ๊งมองว่ามันผ่านไปได้แต่มันอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะทีนี้งานเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีผลกับดวงชะตาเยอะมากในเดือนนี้เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยประมาณ 70% เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานเลยทำให้ในช่วงเดือนนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรไม่คบใคร <laughs> ดูเพื่อนซะก่อนเวลาเหลือน้อยเพื่อนน้อยซะเหลือเกินนะคะต้องเป็นเพื่อนที่แบบรู้ใจแล้วก็เข้าใจเราจริงๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเราเนี่ยแค่จะตอบแชทตอบไลน์แบบนี้เรายังไม่อยากตอบอะซึ่งบางคนเขาจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราเงียบหายเราเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ได้เป็นอะไรฉันแค่เหนื่อยฉันแค่ยุ่งเกี่ยวกับงานเท่านั้นนะคะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเจอเพื่อนเฉพาะเท่าที่จำเป็นแต่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตำแหน่งนี้ไหมมีแน่นอนค่ะนะคะมีเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนที่คุณอาจจะต้องเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนอาจจะมีเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วหรือว่าสนิทแบบนี้มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นทำให้คุณอาจจะต้องเดินทางไปหาหรือเพื่อนอาจจะมีปัญหาต่างๆแล้วก็เดินทางมาหาเรานะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วส่วนใหญ่มองว่าอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะคือในเรื่องของระยะเวลาการใช้ชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหมดไปกับในเรื่องของงานฉะนั้นพอมันมีอีกส่วนที่มันเหลือหรือมันแบ่งออกมาเนี่ยเราก็คงอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยากจะทำอะไรโดยการที่เหมือนกับว่าอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงบางทีคุณอาจจะทำอะไรโดยการที่ว่าคุณปล่อยเวลาไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมาคือคิดวางแผนอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้บางครั้งเวลาตอนที่อยู่กับตัวเองก็อาจจะอยากจะนอนดูหนังฟังเพลงเลื่อยเปื่อยหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์เบาๆคนเดียวที่บ้านหรือที่ห้องก็ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจสำหรับตัวเรานั่นเองค่ะฉะนั้นการเติมเต็มเนี่ยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่กับตัวเรากับตัวคุณนั่นเองว่าคุณมองตัวเองแบบไหนแต่ไม่ได้โหยหาไม่ได้อะไรนะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่เข้มแข็งมากเลยก็คือในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับที่บ้านนะตำแหน่งพันธุขึ้นมาพระพิฆเนศอ่ะอันนี้ลองดูก่อนเพราะบ้านเนี่ยอาจจะหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอาจจะหมายถึงสถานที่ในเรื่องของการกราบไหว้ด้วยนี่อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งถ้าเกิดใครที่มีความคิดในเรื่องของการที่อยากจะไหว้อยากจะบูชาพระพิฆเนศบูชาเลยหรือถ้าเกิดใครเนี่ยมีท่านอยู่แต่ช่วงนี้อาจจะละเลยไปบ้างอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะผ่านคลิปนี้หรือผ่านไพ่ใบนี้สื่อถึงคนที่ฟังคลิปนี้ว่า พระพิฆเนศยังอวยพรและยังอยู่เคียงข้างคุณฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะยังคงเมตตาคุณอยู่ก็ขอให้คุณเหมือนกับมีในเรื่องของการกราบไหว้เรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะแบบละเลยไปบ้างนะคะหรือแบบบางทีอาจจะไม่ได้แบบถวายของถวายน้ำเท่าไหร่ก็ลองกลับไปทำตามนี้นะคะแต่ว่าตำแหน่งนี้เข้มแข็งนะ อันนี้ตำแหน่งที่ดีนะคะนอกเหนือจากในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ เรามาดูในเรื่องของตัวบุคคลกันบ้าง ถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องคนทั่วไปสบายๆนะคะบทคำจากหน้าไพ่คือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาขัดคุณ ถ้าเกิดจะมีอุปสรรคเดียวที่จะมาขัดคุณเนี่ย มองว่าอาจจะเกิดจากในเรื่องของความขี้เกียจของตัวเราเองเท่านั้น เพราะว่าตำแหน่งอริอ่ะมันคำว่าปอกกล้วยเข้าปากนะ บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยสิ่งที่มันทำเนี่ยมันง่ายซะเหลือเกิน มันเลยทำให้บางครั้งคุณเลื่อยเปื่อย เอื่อยไปบ้างนะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ค่อย active หรือ active เป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งวินาศนะคะ มาขยายเพิ่มเติมคำว่าวานอนได้แก้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของของมีค่าสูญหายหรือตกหล่น หรือบางทีอาจจะเป็นของอะไรที่แบบคุณเก็บไว้นานแล้ว แล้วคุณเหมือนกับไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ บางคนอาจจะมีตู้เซฟในบ้าน หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีเงินฝากไว้บัญชีตรงนั้นตรงนี้นะบางคนแบบซื้อทองซื้ออะไรสะสมหรือของที่มันมีมูลค่าต่างๆ แล้วเราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจก็ต้องระวังของเหล่านั้นนะคะ สูญหายไป แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ ของมีค่าที่คุณใช้อยู่ประจำด้วย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนาะ บางทีอาจจะมีอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเช่นพวกต่างหูพวกสร้อยนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังในเรื่องของการตกหล่นสูญหายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักมาดูกันต่อค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ ในช่วงจังหวะนี้ให้ระมัดระวังการทะเลาะกันขัดแย้งกันเกี่ยวกับในเรื่องของเงินค่ะนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการที่จะก้าวไปอีก step หนึ่งแต่ว่าคู่ของคุณก็อาจจะไม่ได้พร้อมบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะคะ ฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาระหรือว่าในเรื่องของการแบ่งหรือว่าเคลียร์กันว่าเอ๊ะใครจ่ายแบบไหนอะไรยังไง บางคนคบกันมานานเนาะไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันว่าเอออันนี้ฉันจ่ายนะอันนี้เธอจ่ายนะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ลองแก้ไขกันดูนะคะ ส่วนคนโสดมาดูกัน คนโสดมีไหม มนต์ดำแอบคุยมีคนเข้ามาแต่ต้องระวังนะคะ ระวังการตกเป็นมือที่สามระวังการถูกหลอก ระวังการถูกทำให้รัก เพราะว่าคนที่เข้ามาถ้าเกิดเขาบอกว่าโสด มีแนวโน้มนะคะ ที่เขาจะไม่ได้โสด หรือเขาอาจจะไม่ได้คุยคนเดียวอันนี้ต้องดูดีๆ ฉะนั้นใครเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ ระวังการถูกหลอก ถูกหักหลัง แล้วก็ทำให้เสียใจค่ะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่ไหนดูซิสถานะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขึ้นมานะความสัมพันธ์ดีนะคำว่ากรองใจเหมือนเรียนรู้กันละนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการวางแผนต่างๆ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องปรับในเรื่องของการคบกับคนนี้นิดนึง คือตัวคุณน่ะข้อดีคือคุณเป็นคนที่จริงใจ เวลาสมมุติว่าคุณอยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรแบบนี้คุณจะเหมือนกับสื่อสารแล้วก็พูดไปตรงๆเลยมันเลยทำให้คนที่เขาคุยกับคุณเนี่ยบางครั้งเขาก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเกินไปหรือเปล่าเบาได้เบานะคะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วคุณปรับไหมคุณพยายามที่จะปรับฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยมองเห็นในเรื่องของจุดบกพร่องแล้วก็ข้อเสียมันเป็นการที่ต่างคนต่างประคับประคองนะไม่ใช่ว่าแบบคุณเป็นฝ่ายวิ่งตามอย่างเดียวเขาก็พยายามปรับเข้าหาคุณเหมือนกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะได้คบกันเป็นแฟนหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะมองว่าดีทั้งนั้นเลยอันนี้ไพ่ใบนี้มันเป็นการปรับตัวเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ สุขภาพมาดูกันตำแหน่งมรณะค่ะสุขภาพเนาะมีเวิร์ดคำคำว่าอาบน้ำมนต์ต้องระวังนะคะเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้แพ้อากาศไซนัสนะคะหรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าไปอยู่ในที่อากาศร้อนก็รู้สึกไม่ดีมาอยู่อากาศเย็นมากหรือว่าเจอฝนหน่อยก็จะป่วยเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าสภาวะร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอฉะนั้นเดินทางไปไหนหรือยังไงก็อย่าลืมพกยาอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะส่วนตำแหน่งสุภะนะความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมเหมือนไพ่กำลังจะบอกเลยอะว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรคิดอยากจะทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปเก็บเดือนร้อยดาวมันเหมือนกับว่าคุณสะสมมาละแล้วก็ช่วงเวลานี้จังหวะนี้นะถ้าเกิดคุณทำด้วยสติสิ่งนั้นจะสำเร็จและสมหวังแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่อวยพรแล้วก็ดีนะคะส่วนการทำบุญค่ะ ทำบุญอะไรนะคะน้ำผึ้งพระจันทร์ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดถ้าเกิดทำบุญหนังสือก็หนังสือสวดมนต์ได้เลยง่ายๆหรือบางคนอาจจะมีหนังสือแล้วอยากจะบริจาคทำได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวก็อาจจะบริจาคเงินนะคะหรือว่าบริจาคเงินให้กับพวกตามมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือสถาบันครอบครัวต่างๆอันนี้ได้เลยนะคะเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจนะคะตำแหน่งสุดท้ายมาดูกันค่ะตำแหน่งลาภะนะคะ มีไหม มีโชคลาภไหมมีแต่คำว่าเงินใต้โต๊ะแปลว่าถ้าเกิดซื้อแบบปกติอะ ไม่ได้ <laughs> มันจะต้องซื้อแบบมีความเป็นเทาๆต้องซื้อใต้อะไรจุดๆๆไปเติมคำเองนะพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์นะคะอ้าวตามนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดสมมติซื้อตามช่องทางนี้จะเป็นสื่อนำโชคแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภอย่างที่ใจต้องการนะคะส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่เดี๋ยวปิ๊งหยิบให้2ใบนะมาดูกันค่ะว่ามีเลขอะไรบ้าง64และ70ค่ะนี่นะให้ดูชัดๆเลย64และ70ค่ะและนี่คือภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะใครที่ฟังแล้วถูกอกถูกใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือใครต้องการดูแบบเจาะลึกส่วนตัวดูแบบโหราศาสตร์ไทยด้วยแล้วก็เป็นการแบบดูไพ่เฉพาะบุคคลก็สามารถติดต่อมาได้ที่ LINE Official นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ